เลิกงานมาห้าโมงก็หาย่างตลาดตะลี่อีกแล้ว ตาก็เหลือบไปเห็นกบใหญ่บัดนี้ก็เลยจัดมาสองตัวแล้วก็ไปหาซื้อผักย่างต่างหญ้ามาไว้นำหญิงเอ้ยแล้วเบิ่งของเต็มหน้าตะแกรงรถฉันอยู่ของที่ฉันไปเหมาอยู่ตลาดมาน่ะบ่ได้มีอยู่แค่หน้าตะแกรงรถเด้ห้อยอยู่คอรถอีกเพียบส่วนมากก็สิมีแต่ผักย่างต่างหญ้าน่ะล่ะมันราคาถูกเนาะฉันมักซื้อผักมาไว้ในตู้เย็นหลายๆซื้อมาเสร็จแล้วงามๆบ่มาเฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้จนเปื่อยจนสิเน่าพุ่นล่ะจังมาเฮ็ดให้เบิ่งว่าติ <laughs> แล้วเบิ่งรถมอเตอร์ไซค์คันเดียวใส่ของเกือบสิบ่เบิดบัดรุ่นสิบ่ขี่แค่มอเตอร์ไซค์ซ้ำนี่ดอกไปเฮ็ดงานน่ะสิไปหาต่อพ่วงซาเล้งอยู่เวลาไปตลาดมันจังใส่ของได้หลายว่าติ <laughs> บ่ดอกหญิงเวลาฉันไปตลาดน่ะฉันซื้อของมาเทียเดียวเฮ็ดกินอยู่ได้เป็นเกือบสองอาทิตย์พุ่นเด้ เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะแม่นแล้วจะออกมายอมเฮ็ดกินกะดอเมนูอาหารผักก็ออกมาเฮ็ดใส่ทีละสามใบหนึ่งว่าติ <laughs> ก่อนอื่นก็สิมาหานึ่งข้าวนึ่งน้ำไว้เสร็จแล้วก็สิเอากบที่เฮาได้มาจากตลาดนั่นล่ะมาทำการล้างขยำเกลือหลายๆน้ำเพื่อดับคาวกบอันนี้ฉันก็ซื้อมาตัวละสามสิบบาทผู้ได้หญิงฉันซื้อมาตั้งสองตัวพุ่นน่ะใจจริงก็ว่าสิแบ่งครึ่งอยู่เฮ็ดอ่อมตัวนึงอีกตัวนึงไว้ถ้าผัดเผ็ดแต่ปัญหาฉันย่านก้อนแก้วก้อนคำมันบ่อิ่ม <laughs> กบนี่ก็สิบ่รู้ดอกว่ากบนาหรือว่ากบเลี้ยงขี้คร้านสิไปสอสอแสวงหาที่มาที่ไปเนาะแต่ว่ากบยังก็กินรสถอมันแซ่บคือเก่านั่นล่ะ <laughs> หลังจากเฮาล้างกบเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาล้างผักย่างต่างหญ้าไว้งบประมาณในการเฮ็ดอาหารมื้อนี้ก็ลงทุนร้อยหนึ่งกบหกสิบบาทผักย่างต่างหญ้าสี่สิบบาทแต่ว่าแนวกินน่ะเฮ็ดเทียเดียวกินได้ประมาณแปดคาบ <laughs> หยอกๆจากนั้นเฮาก็สิมาทำการเด็ดผักใส่ผักใส่นี่เฮาก็สิเด็ดเอาแต่ใบกับยอดมันเด้ออันตรงเป็นก้านน่ะมันแข็งมันหยาบมันกินบ่ได้บ่แม่นหยังดอกเฮาเฒ่าแล้วเฮายำยาก <laughs> จากนั้นก็สิมาทำการเด็ดผักอีตู่เตรียมไว้เสร็จแล้วก็มาทำการซอยต้นหอมเตรียมไว้คือกันแล้วฉันก็สิมาทุบตะไคร้แล้วก็หั่นๆเป็นท่อนไว้จากนั้นก็สิเอาบักพริกดิบกับบักพริกแห้งจัก สามสี่ หน่วยมาทำการตำแล้วฉันก็สิใส่หอมแดงกับกระเทียมลงไปตำนำเสร็จแล้วก็เตรียมกระทะบัดนี้ก็สิใส่กบลงไปแล้วก็สิใส่เครื่องแกงที่เฮาตำไว้ว่าหั่นน่ะลงไปจากนั้นก็สิตบท้ายด้วยตะไคร้แต่ว่าใบบักกูดนั่นคันอ่อมน่ะของก้อนแก้วก้อนคำมันบ่ใส่ได้หญิงแต่ฉันสิลักใส่ <laughs> แล้วเฮาก็สิทำการคั่วก็คั่วไปเรื่อยๆคั่วจนว่าหม้อกระทะมันไหม้พุ่นน่ะถ้าเฮาเอามาคั่วแบบนี้นะเฮ็ดตามสูตรฉันเลยรับรองบ่คาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคาว พันเปอร์เซ็นต์ <laughs> หยอกๆหลังจากนั้นเฮาก็เติมความแซ่บความนัวด้วยน้ำล้างโคกเสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้จนหม้อมันเดือดกะว่ากบมันสุกพุ่นแล้วแล้วก็เปิดฝาหม้อบัดนี้แล้วเฮาก็สิใส่ข้าวคั่วลงไปจักซ้อนนึงจากนั้นก็ปรุงรสใส่รสดีนิดหน่อยเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมค่ะบ่ได้เลยก็คือผงนัวเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเฮาก็ซิมรสชาติพอแต่แซ่บได้ที่แล้วเฮาก็สิใส่ผักย่างต่างหญ้าทั้งหลายที่เฮาเตรียมไว้ก็สิใส่ดอกแคยอดใบมะระขี้นกหรือว่ายอดผักใส่แล้วก็ต้นหอมซอยแล้วก็ตามด้วยผักอีตูจ้าก็คนไปจักหน่อยเพราะแต่ผักมันอยู่แต่ว่าเบิ่งแล้วผักมันน้อยบ่เป็นแต่สังเคราะห์แสงโดยตัวเจ้าของเองได้ <laughs> ก็เลยสิเติมผักลงไปอีกก็เฮียนนี่มักกินผักเนาะสู่บอกเลยว่าใส่ผักใส่หลายๆขมๆแฮ่งดีเด้อนี่แหละหญิงเอ้ยบ่งบอกมากเลยว่าเจ้าของน่ะเฒ่าแล้วซุมื้อนี้กินผักย่างต่างหญ้าแนวขมๆนี่ก็ว่าหวานเด้ <laughs> ก็รอให้ผักรอบสองที่ใส่ลงไปว่างหั่นน่ะให้มันยุบก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้าอ่อมผักใส่กบว่าติ <laughs> อ่อมกบมื้อนี้เฮาก็เฮ็ดจะว่าเต็มกระทะเนาะสู่เฮาก็สิบ่กินเบิดภายในคาบเดียวเด้เฮาก็สิใส่กระอับไว้แต่กินคาบรุ่นนำอ่อมกบอย่างเดียวก็บ่แล้วดอกฉันน่ะเพราะว่าเมนูอ่อมกบน่ะมันเป็นของบ่ก้อนแก้วก้อนคำแต่ว่าฉันนี่สิมาเปิดร้านตำบักหุ่งแต่ว่าความหมายน่ะลืมซื้อบักหุ่งมาก็พอดีมีขนมจีนอบแห้งที่ เอฟ ซี ส่งมาให้ก็ได้มาลวกข้าวปุ้นนั่นล่ะมื้อนี้ก็เลยสิเป็นเมนูตำข้าวปุ้นซื่อๆส่วนบักกอกกับบักเคียๆก็เป็นบักกอกกับบักเคียๆพันปีคือเก่าแล้วเบิ่งบักเคียๆดูพุ่นน่ะอุ้ยน่าเอ็นดูคักพอแต่ละลายน้ำแข็งแล้วเปียยุ่ยๆอยู่ ก็เฮ็ดจังได๋ได้เนาะสูตอนที่แม่ย่าฉันปลูกมันหลายหลายแม้คันสิทิ่มก็สิเสียดายเราก็เลยใส่ถุงใส่ซองฟรีซไว้ถึงตำออกมามันบ่สวยงามแต่มันก็เป็นรสชาติของมะเขือเทศคือเก่าล่ะเนาะ <laughs> พอแต่เวลาสามทุ่มตรงไอ้ก้อนแก้วก้อนค่ำของเขาก็ได้เลิกงานแล้วชายแม่หน้าเอ็นพร้อมน้ำเก๊กฮวยคู่ใจของเขาหนึ่งขวดบัดนี้ <laughs> พอแต่มาฮอดแล้วฉันก็ไล่ขายไปหาอาบน้ำอาบในคือเก่าส่วนฉันก็รับหน้าที่หาผ้าขาวผ้าน้ำมาไว้เขากินคือเก่าแล้วอีกอย่างเขาก็รับหน้าที่เทน้ำเก๊กฮวยไปทาเขาพร้อมระหว่างเทอยู่ก็ลักกินประมาณเครื่องแก้วนี่ล่ะ <laughs> หยอกหยอกกับข้าวแลงนี่ก็มีแค่สองอย่างจ้าอ่อมกบแล้วก็ตำซั่วขนมเส้นส่วนผักย่างตางหญ้าที่กินกับก็สิเป็นผักสลัดก็เหลือจากพากันมากินเนื้อเสือฮ้องไห้ตอนวันศุกร์หรรษานั่นล่ะสิมี เอฟ ซี ถามฉันแม่นบ่ยายอ่อมน่ะคือบ่อ่อมใส่หม้อดีๆเป็นหยังคือไปอ่อมใส่กระทะยิงฉันบอกแล้วกระทะฉันน่ะเป็นกระทะวิเศษก็เฮ็ดได้ทุกอย่างเนาะต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาว่าติ <laughs> คนเฮ็ดงานเลิกมาสองทุ่มเมื่อยๆความสุขของคนที่เลิกงานมาก่อนก็ได้หุงหาข้าวปลาให้ก้อนแก้วก้อนคำกินนั่นล่ะ
กับข้าวมื้อนี้ก็ถามว่าแซ่บบ่ ก็ใครเขาเลียเสาอยู่ครับพี่น้องเอ๋ย